เฮ้ยโจรอ่ะ ไหน
ไป เอ้ย อ่า
คุณตำรวจคะจับโจรเลยค่ะ คนนี้แหละค่ะ
ไป เอ้ย เอ้ย
คนนี้แหละค่ะจำได้ค่ะเสื้อสีเขียวเนี่ย
เขาทำอะไร
ไม่ทำ
ขโมยของค่ะขโมยกระเป๋าดิฉันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปโรงพัก
เฮ้ยน่ากลัว
เอ๊ะ